สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชนัญชิดาคองโปร่ง ห้องป 2/1 เลขที่ 7 ค่ะ เซนต์โยเซฟชื่อลือไกล หาใครมาเทียม ศึกษาสูงเยี่ยมยืนยงคงคู่ฟ้าดิน มิให้ใครมาลบหลู่ชื่อเรากองอยู่อาจิน ชั่วนินจะสิ้นเซนต์โยเซฟจนเจริญเพราะความดี ชาติไทยเรารักนักหนา รอบเมตตาเป็นศักดิ์ศรี ศาสน์กษัตริย์และธรรมนูญเทิดทูนเพิ่มพูนทวี เราพีใจสมัครรักไทยนะ เคารพอาจารย์มันดูไม่ว่ามีนาคุณธรรมประจำบุราเซนต์โยเซฟคอนเวนต์เด่นสูงลิ่วดังธงปลิว และผิวภาวับจับตา เรื่องรองให้สิทธิพ้องนานาล้วนชื่นกาเดืองฟ้าไกลเฉิดชัยของสตรี ซีซีซีคอนเวนต์เด่นเหมือนดาว กลางฟ้าพราวสาเซสกาวาไว จะ รักงานและรักประชาชัยนำชาติไทยให้สถิตสถาพรซีซีซีคอนเวนต์เด่นเหมือนดาว กลางฟ้าพราวสางเซสกาวาไว จะ รักงานและรักประชาชัยนำชาติไทยให้สถิตสถาพร